สวัสดีค่ะ เห็นไหม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยดึงไอ้นี่ให้พี่หน่อย สาย อย่าล่าง โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เดี๋ยวปูจะลงรีวิวกางเกงยีนทรงบอยเดิมงานเกาหลีนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานทรงเดิมนะ ทรงบอยเดิมงานเกาหลี เห็นเต็มกางเกงไหมโอเค ทรงบอยเดิมงานเกาหลี งานทรงเดิมนะคะ งานทรงเดิมๆ สไตล์ขาดเดิมๆนะคะ รีวิวเนี่ยปูเคยลงไปไปแล้ว สองสาม ครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตรีวิวกันใหม่เนาะ งานเดิมๆเกาหลีมีทั้งแบบเย็บขานะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ขาขาลุยๆนะ งานเดิมทั้งหมดนะคะ มีแบบขาดแบบไม่ขาด สไตล์ขาดเดิมๆ ขาเย็บ แล้วก็ขาลุย ขากระบอกตรง ขากระบอกเล็กนะคะคละปนกัน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไซส์ของบอยเดิมงานเกาหลี ไซส์ของบอยเดิมงานเกาหลีนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบหก มีบ้างอาจจะไม่เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มที่ ยี่สิบแปด เต็มที่ก็ประมาณ สามสิบสี่ นะคะ สามสิบหก ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ไม่เยอะ เหมือนอย่างตัวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก งาน เดิมๆนะคะ สไตล์เดิมๆ แบรนด์ต่างๆนะคะ ก็เป็นแบรนด์ทางฝั่งเกาหลี โซนเกาหลีทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว นี่เลยนะคะ สีสวยมากเลยเนาะ อ่า นี่บางตัวเห็นไหม มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งาน deadstock งาน deadstock นะคะ งาน deadstock ป้ายห้อย ตัวนี้จะเป็นยางยืด ยางยืดเดิมผ้าบอยนะคะ ลูกค้าก็ถามบุ๊กเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ บอยที่เป็นยางยืดมีไหมนะคะ มีค่ะ แต่มันอาจจะมีไม่เยอะมากแค่นั้นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทรง บอลลูนแบบลิซ่าใส่อะไรอย่างนี้นะ ก็ปนๆกันสไตล์ขาดต่างๆเนี่ยที่ทำมาเห็นไหมคะ คละปนกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เวลาที่ปูจัดส่งเนี่ยปูจะจัดส่งคละโทนสี เหมือนอย่างที่เห็นเลยนะคะ สียีน สีบลู สีฟอก ค่ะ สีดำอะไรเงี้ยนะคะคละปนกัน เห็นไหมปลายขาสวยมากเลยเห็นไหมคะ สไตล์ขาดเดิมๆนะ งานเดิมๆ ตัวนี้ไซส์ L ก็น่าจะประมาณสักสาม สามสิบ สามสองได้นะคะ เล็กๆเนี่ยยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกก็มีอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องไซส์สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ที่สั่งเข้ามา ปูจะคละให้นะ อย่างเช่นต้องการไซส์ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง คละรวมกันกี่ตัวนะคะ ปูก็จะคัดคละให้เลย ไหมคะ ขาก็คือกระบอกเล็ก แล้วก็กระบอกตรง สไตล์ขาดแบบเท่มาก คืองานเกาหลีพวกนี้นะ นี่เลย นึกภาพง่ายๆเลยตอนเนี้ย งานจีนที่ที่เข้ามาแบบ งานจีนที่ขายอยู่ประตูน้ำอะ โทนสีแบบเนี้ยเพียบเลย เยอะมากเลยค่ะ ทำสไตล์แบบเนี้ยเยอะมากเลย สไตล์ขาเล็ก ค่ะ ขาดเดิมๆ ซึ่งบางตัวเนี่ยผู้ชายก็ใส่ได้นะ มันอย่างสีดำเมื่อกี้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามสี่ นะ สามสี่ ขากระบอกใหญ่ๆ ก็ ป้ายสวยมากเลย ตัวนี้น่าจะสัก สามสิบหก นะคะ สามสิบหก แล้วก็ไซส์เล็กๆเนี่ยมีนะคะ แต่มันอาจจะน้อยก็อย่างที่แจ้งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มที่ ยี่สิบแปด ขึ้นไป โทนสีต่างๆสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดปุ๊คละให้นะ คละให้เลย ไซส์ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ว่าอย่างเช่นต้องการไซส์ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง คละรวมกันจำนวนกี่ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานบอยเดิมเกาหลีนะคะ ตัวนี้ซาร่าค่ะ ซาร่า เขาเรียกว่าทรงขาบิด อ่า ส่วนลูกค้าที่แบบว่า เออ เรื่องเรื่องสีเนี่ย ไม่อยากได้สีดำ ไม่อยากได้สีขาวบอกได้นะ บอกได้ ปุ๊ก็จะคัดเฉพาะสียีนให้ แต่ปุ๊บอกเลยว่าสีขาวและสีดำเป็นสีที่ลูกค้าถามหากันเยอะมาก บางคนนะ เวลาสั่งของเนี่ยทักเข้ามาเลย บอกเลย ถ้ามีขาวมีดำปนติดมาด้วยเลย จริงๆ คือมันเป็นสีที่หายากไง สีขาวสีดำเงี้ยมันมีน้อย เนี่ยเหมือนอย่างที่เราดูเห็นไหมคะ เพิ่งเจอสีขาวตัวเดียว อุ้ยสวย น่ารัก คลิปเก๋มาก ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะคะ ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้น สั่งสินค้าลูกค้าก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามปุ๊ได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ไลน์ของทางร้าน อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสักนิดนึงนะคะ สวยๆเนาะ บอยเดิมเกาหลีนะคะ บอยเดิมเกาหลี ประมาณ ยี่สิบหก ได้อะ เต็มไหม บอยเดิมเกาหลี งานเดิมๆ ทรงเดิมๆ original นะคะ original ไม่แก้ทรงนะคะ งานเดิมๆ คือ if งานตัวนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งนี่ สีประมาณนี้นี่บูว่า หลายอยู่นะราคาน่ะ สวยเนาะ สีเข้ม สวยมากเลย อ่ะ ฝั่งนี้หน่อย โอ๊ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อ่ะ สวยอ่ะ แล้วเอ่อ เอวนะคะ เอวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเอวสูงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเอวสูง เอว ต่ำไม่ค่อยมีค่ะ งานบอยเดิมเกาหลีส่วนใหญ่แล้วเป็นเอวสูงเนี่ยเราดูจากเป้าได้เลยเห็นไหม เป้ายาวมากเลย อ่ะ ปุ๊เห็นไหม เห็นตัวกางเกงไหม นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเอวสูง ลูกค้าก็สั่งเยอะนะคะ งานบอยเดิมตัวนี้ นี่ ขากระบอกตรง แบบขาดแบบไม่ขาด สไตล์ก็ปนๆให้เลย เอวเล็ก อืม น่ารักอ่ะ สวยดีค่ะ อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเอวสาม สามสี่ สามหกได้เลยนะคะ โอเค แบบเป็นเอวยางยืด ตัวนี้ล่ะ บางตัวนี่ผ้ายังแข็งอยู่เลยนะคะ บางตัวคือผ้ายังแข็งอยู่เลย เหมือนกับกางเกงคือยังไม่ได้ผ่านการใส่ ยังไม่ได้ผ่านการใช้อ่ะ คือผ้ายังแข็งอยู่เลย โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสั่งสินค้ากางเกงบอยเดิม งานเกาหลีตัวนี้นะคะ เป็นงานทรงเดิม งานเกาหลีเดิมๆเลยนะคะ original สั่งสินค้าทักแชทได้เลย หรือทักทางเพจ Facebook นะคะ ทาง ไลน์ หรือทางเพจ รบกวนลูกค้าแคปหน้าจอคลิปนี้ให้ติดชื่อสินค้าด้วยนะคะ ให้ติดชื่อสินค้านิดนึง เพราะว่าสินค้าของที่ร้านเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะสับสนอะไรอย่างงี้นะคะ ลูกค้าต้องการสินค้าตัวไหนนะ ลูกค้าก็แคปหน้าจอคลิปนั้นได้เลยนะคะ คลิปที่ลูกค้าต้องการแคปให้ติดรายการสินค้านะคะ แล้วส่งเข้ามาทางเพจ Facebook หรือทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ แอดมินของเราทยอยตอบลูกค้าตลอดเวลานะคะ หรือท่านใดอยากจะเข้ามาคัดสินค้าที่หน้าร้าน ก็สามารถเข้ามาได้เลยโกดังภูษิตายีนอยู่ที่ซอยเทพารักษ์ หนึ่งร้อยสิบหก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้านภูษิตายีนได้เลยนะคะ เราเปิด เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ปิด หกโมงเย็น ปุ๊รับสายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊และร้านภูษิตายีนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ